สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งสำหรับการแลกเปลี่ยน HOL นะฮะ เราก็มาหานักเตะมาเสริมทีมนั่นเองนะฮะ ก็ขออย่างน้อยๆเนี่ยมาหน่อยนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด เอามาเสริมทีม แต่ถ้าจะมาน้อยๆเนี่ยก็อย่ามาต่ำกว่า เก้าสิบหก นะ อย่างน้อยก็เอาไปแลกแต้มไปลุ้นท็อป ห้าสิบ แทนแล้วกัน นักเตะขายได้เนาะ แล้วก็ย้ำเสมอนะว่าการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ขายไม่ได้นะครับ บอกได้เลยว่าลงทุนปุ๊บหมดปั๊บนะครับ เพื่อความสุขของทุกคนเนี่ยมาได้เสมอมา ผมก็เตรียมนักเตะมาเรียบร้อยครับ อ่ะเตรียมเรียบร้อยนะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง บางทีหลงตัวแบบแพงๆเข้าไปนี่เรียบร้อยนะ ต้องดูให้ดีนะครับ ใครที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ ต้องดูระวังมากๆ ผมพลาดไปหลายครั้งมากๆนะฮะ มาครับ แสงเดียวพอนะ ไม่ต้องรอเยอะ ไปครับ จังหวะนี้ มีโหลดนะ มีโหลดนะ เนเธอร์แลนด์ครับ จี เค ครับ อืม น่าลุ้น น่าลุ้น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า โอเค มาต่อครับท่านผู้ชม สอง ครั้งที่สองนะฮะ จัดมาแลกเปลี่ยนกันไปเลย ไป ปลดล็อก โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย สักครั้งหนึ่ง ขอเห็นสักครั้งหนึ่งนะ เก้าสิบเก้า ก็ยังดีมา ไปครับ Hall of Legends จังหวะนี้ ยังไงวัยรุ่น สเปน วัยรุ่นสเปน อาร์ เอ็ม เฮ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ เหมือนเดิมฮะ ปอตู้ ปอตู้โหยเนี่ยคลายครับ อือหือ มาลุยกันครั้งที่สามครับ กดเลยนะ เตรียมมาเรียบร้อย อือหือ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ใครที่ได้ เก้าสิบเก้า นะ อยากรู้มากว่าใครได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ จัดมาจังหวะนี้ Hall of Legends ขออีกสักแสงหนึ่งแล้วก็เราก็จะไปเลย ไปครับ จังหวะนี้ Hall of Legends ยังไงวัยรุ่น โปรตุเกส ซี เอ็ม อือหือ เอาดิ เอาดิ จังหวะนี้ อื้อหือ เจ้ามูเตนโย ฟึบ อื้อหือ พี่มาหน่อยเหอะ เก้าหก ก็ยังดีมา เอาไปแลกแต้มไป ต่อกันเลยฮะ ครั้งที่สี่ใกล้จบแล้ว มาครับ แลกเปลี่ยน จัดไป ปลดล็อก จังหวะนี้แหละฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ฟึบ แสงเดียว กดเลยครับ อย่ารอนานไม่ดี จังหวะนี้ ประเทศ ฮอลแลนด์ หน้าเป้า โอ้ฮีโร่ซะด้วย ใครเอ่ยเก้าสิบเจ็ดครับ โซชานั่นเองนะคะ มาเรามาปิดฉากกันสำหรับ ไอ ดี รอง ไอ ดี นี้เราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับ บอกได้เลยว่าขอจำแจมนะ ส่งท้ายไป แลกเปลี่ยน เอาแบบสั้นๆพอ รอแสงเดียวแล้วก็กดไปเลย จังหวะนี้นะท่านผู้ชม แสงเดียวแล้วก็มา เอาเรื่องเอาเรื่อง มีลุ้นแน่นอน อานายบราซิล อาร์เจนตินาครับ ซี เอ เอ็ม ครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลย เห็นสโมสรแล้วก็เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเก้าสิบหกนะ อย่างน้อยก็ได้มาใส่แต้มนะ ใส่แต้ม โอเคครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย